ครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็ ที่โรงเรียนสูงเนินวิทยาคมของเราครับ วันนี้เป็นตอนที่ 4 ของการปรับปรุงสนามฟุตบอลครับด้วยการปลูกหญ้าพัดพะล่ำครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้นักเรียนของเราครับ แล้วก็ชุมชนแห่งนี้ครับมีที่ออกกำลังกายครับให้เด็กๆได้เล่นกีฬาอย่างมีความสุขครับ เดิมสนามแห่งนี้จะเป็นหญ้าซาปาต้าแล้วก็หญ้าเจ้าชู้ครับ แล้วก็ช่วงหน้าแล้งก็จะมีฝุ่นเยอะ วันนี้ก็ได้แนวคิดนะครับ เพื่อที่จะปรับปรุงให้สนามแห่งนี้ครับปลูกหญ้าให้เขียวแล้วก็ดูแลให้สวยงาม เพื่อให้นักเรียนได้มีที่เล่นกีฬาที่สมบูรณ์ สวยงาม แล้วก็ให้ เด็กและเยาวชนนี่ได้มีที่ออกกำลังกายห่างไกลจากยาเสพติด ซึ่งวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากชุมชน จากคณะผู้บริหารกลุ่มแพร Hakna Kham Muang ครับรวมทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต3ครับโดยการนำของท่านดรพลักษ์พลตื้อครับวันนี้ให้ความอนุเคราะห์มาร่วมกิจกรรมนะครับวันนี้ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับที่ จะให้ในเขตตำบลนายางของเราครับ ที่โรงเรียนสุนทรวิทยาคมเป็นที่ที่มีที่ออกกำลังกายครับหญ้าเขียวๆสวยๆครับตระกูลพัดพลัมครับที่สนามสุนทรวิทยาคมครับผม ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่อีกครั้งหนึงครับผมสวัสดีครับ ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต3ประธานในพิธีที่เคารพในวันนี้ แล้วก็ท่านรองวิภา แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านผู้บริการกลุ่มแพรวา Hakna Kham Muang แล้วก็ผู้นำชุมชนทุกท่านครับ ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต3ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี โครงการปลูกหญ้าพาสพาลัมสนามฟุตบอลโรงเรียนสูงเนินวิทยาคม
ผมชื่นใจและผมรู้สึกมีพลังใจ ที่เกิดขึ้นเมื่อมาเห็นกิจกรรม ที่มีความหมายในวันนี้ นะผมเชื่อว่า แม้ว่ามันเป็นกิจกรรมเล็กๆแต่ความหมายในเชิงยุทธศาสตร์นั้นยิ่งใหญ่มาก เพราะสนามฟุตบอลสนามกีฬาแห่งนี้ เกิดขึ้นโดยความร่วมมือร่วมใจ กิจกรรมการปลูกหญ้าพาสพาลัมของสนามฟุตบอลโรงเรียนสูงเนินวิทยาคม ในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชมยินดี กับความร่วมมือร่วมใจ แสดงความยินดีกับท่านคณะกรรมการสถานศึกษา นะรวมทั้งชุมชน ของสูงเนินวิทยาคมในครั้งนี้